ครับผม วันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่อง แกะคางบวมนะครับแกะคางบวม อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเนี่ยตัวตัวตัวที่ผมกำลังเล็งอยู่นะ ตัว มันจะมีคางบวมอยู่ตัวนึงครับนะ นะ ว่ามันสาเหตุเกิดจากอะไร วิธีการรักษาทำยังไงครับวันนี้ ฮะเนี่ยมันก็กินดีอยู่นะครับเนี่ย ถึงจะคางบวมแต่ก็กินฟางเนี่ยตอนเย็นๆจะกินฟางครับชอบกินฟาง นอนกันกินฟางไว้นั่นนะ นะกินฟางครับ เนี่ยตัวนี้คางบวม บางตัวก็นอนเคี้ยวเอื้องไป บางตัวก็นอนนะบางตัวก็มากินฟาง ช่วงนี้หญ้าเยอะครับ หญ้าเยอะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยหญ้าเยอะเนี่ยครับคือฟางนี่แหละครับตอนเย็นต้องให้มันกินนะครับ ถ้างั้นไม่ได้ละ เนี่ยมันก็อยู่ บางตัวก็ซ่อนตัวอยู่ในนี้อืมบางตัวก็อยู่อีกห้องนึง นี่เราจะมา คุยกันเรื่องแกะคางบวมนะครับ ว่าสาเหตุ สาเหตุแล้วก็วิธีรักษานะ อันนี้ไม่ใช่วิชาการนะครับ เป็นประสบการณ์ของผมเองนะครับ ไอ้แกะคางบวมเนี่ย หลักๆเลยนะครับ แต่ไม่ใช่สาเหตุเดียวนะมันเกิดจากหลายสาเหตุมากเลยคางบวมเนี่ย แต่หลักๆจริงๆนะ ตามประสบการณ์ของผมนะครับตามฟาร์มผมคือ แกะเป็นพยาธินะครับ นะเนี่ยนะขึ้นมานะเห็นเลยคางบวมนะแต่มันก็กินดีนะ แต่จริงๆไอ้คางบวมเนี่ย ไอ้ตรงที่มันบวมๆนะนะผมเคยจับดูมันเป็นเหมือนน้ำน้ำนะเป็นน้ำนิ่มๆนะเป็นน้ำ น้ำที่เกิดจาก ร่างกายผลิตออกมานะเป็นน้ำมาอยู่ที่คาง เป็นน้ำ มันเกิดจากโลหิตจางนะ โลหิตจางเพราะว่าเกิดจากพยาธิ มีพยาธิอันนี้พยาธิเรามีหลายชนิดนะพยาธิพยาธิเรา อืม พยาธิจริงๆแล้วนะมันมีตั้ง สามชนิดนะครับพยาธิ มันมีพยาธิ ภายใน พยาธิภายนอก แล้วก็พยาธิเม็ดเลือด ที่เป็นหลักๆนะครับเป็นหลักๆก็มีอยู่ประมาณสามชนิด นะ อ่าแต่เราจะรักษาพยาธิเลยไม่ได้นะครับเราจะไปฆ่าพยาธิฉีดยาฆ่าพยาธิเลยทันทีไม่ได้นะครับ เราต้องรักษาไอ้คางบวมนี่ก่อน นะ อ่าตามตามตามที่ผมสามผมทำนะครับ ผมจะฉีด ธาตุเหล็กเข้าไป นะประมาณสามซีซีตัวเท่านี้ประมาณสามซีซี นะฉีดเข้ากล้ามเนื้อ เพื่อจะให้ปรับสภาพร่างกายก่อนนะตอนนี้คือมัน ร่างกายขาดธาตุเหล็กอย่างรุนแรงนะครับ นะ เพราะว่าไอ้ธาตุเหล็กนี่ก็คือเหมือนเราไป เอ่อ เหมือนเราไป บริจาคเลือดนะครับนะเขาจะให้ยามา มันเป็นยาธาตุเหล็กอะ ป้องกันการโลหิตจางอะไรต่างๆอันนี้ก็เหมือนกันครับมันโลหิตจาง นะ เกิดจากพยาธิ นะ วันแรกเราต้องรักษาก็คือเราต้องฉีด ฉีดธาตุเหล็กเข้าไปก่อนนะครับ ฉีดธาตุเหล็ก เพื่อให้ร่างกายปรับสภาพก่อนอย่าเพิ่งฉีดยาถ่ายพยาธิเข้าไปนะครับแต่ถ้ามันแข็งแรงก็อาจจะฉีดไปได้อย่าง อย่างหนึ่งชนิดไปก่อนก็ได้ครับ แต่ถ้ามันดูแล้วมันอ่อนแออย่าก็ยังพึ่งอย่าพึ่งฉีดเข้าไปนะครับ ถ้าค่อยฉีดวันต่อไป อันนี้ให้มันปรับสภาพร่างกายก่อน แล้วค่อยฉีดวันต่อไปก็ฉีดพยาธิครับเรียงไปเลยก็ได้นะครับพยาธิภายในก่อน ภายในภายนอกสามารถฉีดพร้อมกันก็ได้นะครับ หรือจะฉีดทีละอย่างก่อนไปไปก่อนก็ได้นะครับ พยาธิ ภายใน วันต่อไปก็ฉีดพยาธิภายนอก นะ วันต่อไปก็ ฉีด พยาธิเม็ดเลือด นะไอตัวสำคัญเลยเนี่ยพยาธิเม็ดเลือด นะ ทำไมจึงสำคัญ ไอพยาธิเม็ดเลือดมัน มันกินเลือดนี่แหละครับทำให้มันโลหิตจาง นะพยาธิเม็ดเลือด จริงๆไอพยาธิเม็ดเลือดมันไม่ใช่พยาธินะครับ พยาธิเม็ดเลือดจริงๆแล้วมันมันเขาเรียกว่าไม่ใช่พยาธินะ นะมันเดินมาตรงนี้แล้วมันนอนอยู่นั่นแหละไอตัวคางบวมนอนอยู่นั่นแหละนะเห็นแต่คางอยู่นั่นนะ มันนอนอยู่นะ <coughs> นอนอยู่ใกล้ตัวขาว จริงๆแล้วมัน ไอพยาธิเม็ดเลือดอ่ะ มันไม่ใช่พยาธินะครับ มันเป็นเชื้อโรคนะเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะครับ อ่า มากิน เม็ดเลือด เขาก็เลยเรียกพยาธิเม็ดเลือดแต่จริงๆไม่ใช่ตัวพยาธินะครับ เป็นเหมือนเชื้อโรคชนิดหนึ่งเป็นเหมือน ไอ แบคทีเรียชนิดหนึ่งนะอืม การรักษาก็ พยาธิเม็ดเลือดนะนะต้องฉีด แล้วคู่กับยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะ นะ ที่ตามด้วย แอล เอ นะพวก ออกซี่ออกตาออกอะไรต่างๆตระกูลออกนะที่ตามด้วย แอล เอ ที่เป็นยาปฏิชีวนะ เพื่อจะมาฆ่าเชื้อคู่กับ ยา พยาธิเม็ดเลือดนะครับ ตัวนี้ พุงป่องเลยนะอืม ตัวน้อยอันนี้อายุยังไม่มากนะเนี่ยแต่ว่าโห เก่งมากนะครับไล่ ไล่ตัวเมียเนี่ยอันดับหนึ่งเลยครับเนี่ย อ่าไม่รู้มีฝีมือเปล่าแต่นี้เป็นตัวไล่ปกติก็ เราจะให้ตัวผู้นะอันนี้ก็เปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยนะครับ อ่ะ เนี่ย นะ นี่ก็ทำมันเคี้ยวเงี้ยปกติครับเนี่ย เมื่อกี้ถึง พยาธิเม็ดเลือดแล้วนะครับ พยาธิเม็ดเลือด มันไม่ใช่พยาธิที่เราเห็นกันว่าพยาธิพยาธิถ่ายเอ่อถ่ายพยาธิเสร็จ ยาถ่ายพยาธิเสร็จก็ออกมาเป็นตัวไม่ใช่นะครับ นะ มันกินเม็ดเลือด การรักษาไม่ใช่ทำครั้งเดียวจบเลยนะครับต้องหลายวันเลยหลายวันแล้วครับ อย่างน้อยต้องสามรอบครับ สามรอบแต่ไม่ใช่ติดกันเลยนะครับ อย่าง ธาตุเหล็กเนี่ยก็สามวันเราก็ให้ทีนึงนะ แต่ ยาถ่ายพยาธิภายในภายนอกเนี่ยผมจะให้ครั้งเดียวนะ ครั้งเดียว แต่พยาธิเม็ดเลือดเนี่ย จะต้องให้ สามครั้งเลยนะครับ สามครั้งก็คือ สามวันทีหนึ่งนะครับ แอล เอ ตาม แอล เอ มันจะ อยู่ได้สามวันนะ แอล เอ ตามด้วย แอล เอ ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็คู่กับ ยาพยาธิเม็ดเลือด นะ ยาพยาธิเม็ดเลือดนี่ก็ พวกยาพวกนี้นะที่ผมพูดมาเนี่ยสามารถไปหาซื้อได้ที่ ร้านสัตวแพทย์ที่เขาขายยานะครับที่ขายยาต่างๆที่รักษาแล้วก็ขายยาด้วยเนี่ย มาผมก็ไปซื้อตรงนั้นแหละนะ ซื้อมานี่ก็ ทดลองดูครับแต่มันไม่ใช่แป๊บแล้วหายเลยนะครับบางทีมันมาอีกนะครับ ต้องทำแบบนี้แหละครับสามรอบ สามรอบไม่พออาจจะมีอีกรอบหนึ่งคือรอบหนึ่งคือ เหมือนเดิมอ่ะสามรอบเหมือนเดิมอีกรอบใหญ่ๆอีกรอบหนึ่งนะ มันไม่ใช่หายง่ายนะครับ ต้องต้องรักษาไปเรื่อยนะครับ แต่อาการจะไม่หนักครับพวกนี้ถ้าเราให้ครบพวกนี้แล้วอาการจะไม่หนัก นะแต่ถ้าปล่อยไว้อะ โอกาสที่จะ สูญเสียมากครับเพราะว่า เลือดจางนะเลือดจางนะพยาธิในตัวสำคัญเลย ควรจะถ่ายพยาธิเป็นประจำนะครับทำตารางถ่ายพยาธิเลย นะเรื่องสำคัญอันนี้คือปลายทางแล้วจริงๆอ่ะ มันเกิดจากพยาธินั่นแหละแต่เราต้อง ตารางอาจจะมีหลุดบ้างนะครับบางตัวก็หลุดออกมาได้ อืม มันหลุด หลุดก็คือมันมีพยาธิมาตามไม่ตามวงรอบของเรา นะ ตรงนั้นก็มืดหน่อยนะครับตรงนี้ก็สว่างเนี่ยดูเนี่ยมันนอนนะครับตอนเย็นๆเนี่ย ค่ำแล้วเนี่ยก็จะเข้านอนเองนะครับ วันนี้ก็ คงจะคุยกันประมาณนี้นะครับ อ่าอย่าลืมนะครับ ก็ ขอช่วยกันหน่อยครับอ่า ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะครับขอบคุณมากครับ